โอเคขาเป็นอะไรยังไงคะ
ก็ ก่อนปีใหม่ค่ะตกบันไดประมาณ10กว่าขั้น
อืม
อืมที่บ้าน
อ่าที่คือมาทำงานนะคะแถวเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยแหละค่ะแล้วก็ตกบันได
อ๋
เป็น
ใช่รับชงไป
อ อืม
ตกในห้างตกในห้างปะคะ
<chuckles> ค่ะ ใช่ค่ะคือเหมือนกับทำงานเสร็จแล้วมันเป็นความไม่ระวังของเราเองก็เลยตกบันไดเหมือนรีบไปทำงานต่ออย่างเงี้ยค่ะ
คือใส่ส้น
ก็ตอนนี้เหมือนมีกระดูกร้าว4ที่ที่เท้าอะค่ะแต่แค่ร้าวเฉยๆก็เลยไม่ได้เคลื่อนหรือกล้ามเนื้อเอ็นไม่ได้อักเสบไม่ได้ฉีก
อา
แต่ไม่ได้โดนส่วนอื่นใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะเป็นแค่ขาอย่างเดียวค่ะ
ตกบันไดนี่คือล้มลงไปเลยหรือว่า
อืม
โอ๊ยเรียกว่าบินลงเลยดีกว่า ใช่เหมือนเรามันเป็นความประมาทที่เรามองไม่เห็นเองอะค่ะแล้วเราก็ตกพอมันหลายขั้นก็เลยเจ็บหนัก
คือใส่รองเท้าส้นสูงด้วย
ไม่เลยค่ะปกติเลยค่ะคือกำลังจะกลับแล้วอะค่ะแล้วก็เลยตก
อันนี้เป็นเมื่อก็คือรับปีใหม่
ก่อน
ก่อน
ก็ก่อนปีใหม่อะค่ะก็ถือก็ยังดีที่มันเป็นแค่นี้อะค่ะเพราะว่ามันอาจจะเป็นอย่างอื่นเยอะกว่านี้ได้ไม่มีเลือดออกไม่มีอะไรเลยก็ยังโอเคอะ
อันนี้หมอให้พักยังไงบ้างคะ
หมอบอกห้ามเดินเยอะแต่เดินไปแล้ว <chuckles>
ไปเที่ยวด้วย
ใช่ค่ะไปเที่ยวด้วย
ไปเที่ยว
ก็พยายามแบบเหมือนพักขาพอเราไม่ใช้ก็ต้องแบบประคบน้ำอุ่นหรืออะไรที่แบบหมอให้ยากินก็ต้องกินอย่างเงี้ยจะได้หายเร็วๆแล้วก็ใส่เฝือก
ไม่ใช่ปีชง
เหมือนส่งท้ายดีกว่าค่ะเรียกว่าปีเนี้ยไม่ชงแล้วแต่ปีที่แล้วยังชงก็นิดนึง
ปีชง อ๋อส่งท้ายปีชงไปเลยเนาะ
ใช่ ค่ะ
มีผลกระทบอะไรกับการทำงานเราบ้างคะที่มันอาจจะต้องแบบพักหรือเลื่อนหรือ cancel
ก็ตอนนี้ยังไม่มีก็มีโปรโมตหนังอะค่ะเลยมันเลยยังทำได้อยู่ก็อาจจะเป็นเรื่องการแต่งตัวที่เราต้องหาเสื้อผ้าที่มัน
ปิด
ปิดขานิดหนึ่งแล้วก็ต้องเดินให้มันสะดวกมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราไม่อยากลำบากคนอื่นพยายามเดินเองให้ได้แล้วก็ให้มันหายเร็ว
ถอดเมื่อไหร่อะคะ
ๆเรื่องงานเดินแบบก็ตอนนี้ยังไม่ค่อยมีเพราะว่ายังมีติดโปรโมตหนังอยู่อะค่ะส่วน การถอดน่าจะมาอีก3-4อาทิตย์อะค่ะต้องดูอาการไปว่าหายเจ็บหรือยังถ้าหายแล้วก็ถอดได้
อย่างนี้เรากังวลไหมคะว่ามันอาจจะมีผลระยะยาวที่แบบส่งผลถึงการเดิน
อืม
การใส่ส้น
แบบ
เออหรือการทำงานหรือ
สูงอะไรในอนาคต
อ่า
อะไรยังไง
ก็ไม่หรอกมั้งคะเพราะว่ามันไม่ได้เป็นที่ข้อเท้าอะค่ะแล้วก็คุณหมอบอกว่ามันไม่ได้อันตรายอะไรมันแค่เป็นกระดูกที่มันเหมือนรอการรักษามันไม่ได้เคลื่อนหรือไม่ได้แบบเป็นอะไรที่มันน่ากลัวอะค่ะก็แค่กินแคลเซียมแล้วก็ระวังตัวกว่าเดิม
พี่โทนี่ดูแลไหมคะ
ก็ เขาก็มีถามอาการแล้วก็ ส่วนมากจะให้ลองเดินเองมากกว่าเพราะถ้าเราไปพึ่งเขาอย่างงี้ถ้าเขาไม่อยู่หรือว่าเราอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยเราก็จะ เดินไม่ได้หรือแบบพึ่งคนอื่นตลอดเงี้ยค่ะเพื่อนๆด้วยเพื่อนๆก็พยายามแบบให้เราเดินเองทุกอย่างเองแล้วก็ถ้าไหนไม่ไหวถึงค่อยมีคนมาช่วยอย่างเงี้ยค่ะ
เขามีจุดห้ามอะไรบ้างช่วง อะไรนะคะ เขามีจุดห้ามอะไรบ้าง ขับรถให้อะไรอย่างเงี้ย
คนรอบตัวก็ชินนะคะเพราะว่าซุ่มซ่ามบ่อย
ดูแล
ใช่เขาก็เหมือนเป็นเรื่องปกติอย่างที่บ้านก็อ๋อโอเค
<chuckles>
พี่จ๋าช่วงนี้เราไม่ค่อยได้ลงรูปด้วยกันในไอจีของพี่ก็เลยมีข่าวลือตามมาว่าห่างหรือเลิกกันแล้ว
จริงๆมันเป็นสไตล์ค่ะ <chuckles> คือไม่ใช่หรอกคือจริงๆมันไม่ค่อยได้ลงรูปคู่กันอยู่แล้ว
อ่า
พอจะให้มานั่งถ่ายทีมันก็เขินกันเองอย่างบางทีรูปเดี่ยวเราแต่เขาเป็นคนถ่ายอย่างเงี้ยแต่คนไม่รู้หรือเปล่าหรือรูปเขาแล้วเราถ่ายอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยไม่ค่อยได้ลงรูปคู่กันเหมือนเราก็ชอบถ่ายเขาก็ชอบถ่ายอย่างเงี้ยค่ะไม่มีใครถ่ายคู่ให้
เออ อืม
แฟนๆก็ตกใจเพราะหายไปนานเลยสองคนไม่ได้ลงเลยเลย
แต่ ใช่แต่ก็ยังมีไปเที่ยวไปอย่างงี้ด้วยกันอย่างที่ทุกคนเห็นแต่แค่ขนาดไปทริปด้วยกันเราก็ไม่ค่อยได้ลงรูปคู่กันมันพอมันไม่ลงอย่างที่บอกค่ะมันเขินแหละพอไม่ให้ลงทีคนแซวเพื่อนแซวก็ไม่ลงแล้ว
ความสัมพันธ์ยังดีใช่ไหมคะ
อืม เออ
ค่ะก็ดีเหมือนเดิมค่ะแต่ทุกคนงานยุ่งขึ้นอย่างพี่โทก็มีงานเราก็มีหนังอย่างงี้มันเรียกว่าทำให้เข้าใจกันมากขึ้นมากกว่าเหมือนตอนเนี้ยหลินเริ่มทำการแสดงอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้ว่าอ๋อที่เขายุ่งในการเลิกกองหรืออะไรมันทำเราเข้าใจจุดเนี้ยค่ะมันก็คุยกันง่ายขึ้นมากกว่า
ไม่ได้ทำให้ห่างเนาะทำงานเยอะ
ไม่นะคะก็อย่างที่บอกสมัยนี้ มีมือถือมี LINE มี IG มีอะไรกันเราก็คุยกันผ่านช่องทางอื่นก็ได้ไม่จำเป็นต้องเจอกันตลอด
อืมอืมค่ะแล้ว
แสดงว่าเราก็มั่นใจในตัวเขาสูงเหมือนกัน
มั่นใจค่ะเราคบกันก็ต้องมั่นใจกันสิใช่ไหม
อืมอืม
ที่เงียบๆนี่คือเป็นสไตล์อย่างเดียวเลยไม่ได้มีอะไรไม่ต้อง
มันเป็นสไตล์ค่ะเท่ๆคน cool ๆเขาไม่ค่อยถ่ายรูปคู่กัน
เออ
โอ